โอเคนะครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลย วันนี้เรากลับมาอยู่กันไปเอ้ยเราไม่ได้กลับดิเพราะเราไม่ได้เล่นในช่องเราเลย วันนี้เราก็มาเล่น Minecraft episode ที่หนึ่งเนาะความจริงมันมีหลาย episode บ้างแต่เราลบทิ้งหมดละ ซึ่ง episode แรกคือเรามีเป้าหมายว่าเราจะทำการสร้างบ้านโดยด่วนเลยเนาะ รู้ไหมทำไมเราไม่เอามาลงอ่ะเพราะมันมีแต่ตุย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 แล้วก็ตุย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 
ใช่ ตอนนี้เราจะไม่ตุย
เฮ้ย
เสื้อเราซี่ เสื้อเรา
อยู่ไหน
แล้วนายจะรอด
ไอ้น้ำอยู่ไหนอะ
ตัดไป
อยู่ไหนอ๋ออยู่ด้านบน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสร้างบ้าน เออเฮ้ยคิดไว้ละอยู่ตรงนี้อะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฉันเขียนไว้แล้ว เอาชีวิตรอดหนึ่งสิบล้านวัน
ทำคนเดียวนะ
เอาสิบล้านวันในเกม ชิวไม่กี่ไม่กี่
ทูได้ปิดกัน อะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้
งั้นช่างแม่งไม่อัดแม่งละ
มันปิดยังอะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับระบบอัดเมื่อกี้มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้
อ๋ออ๋ออ๋อแต่กูก็ขึ้นนะ เย็ดแหม
ฮะ
ขึ้นมาเย็ดแหม
แล้วก็จะไปทำการตัดไม้กันเลยนะครับผมฮะ
<laughs> นั่นไงมันขึ้นอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นอีกแล้วสนนะสนมันขึ้นอีกแล้ว
โอ้ย รู้สึกว่าเสียงในคลิปไม่เหมือนเสียงในชีวิตจริงเลย
เธอกินเลยกูว่าดีนะเด็กกูดาดา
ปัง
อ่าได้
ติดน้อยดีกัดติติกะ
เออ
ก็พอพอพอแล้ว
แย่ มึงอย่ามาใกล้กูนะ
episode ที่เอ episode นี้เราก็ทำการ Let it go Let it go เออ
จุดเนื้อหมูด้วย
ฮะ
จุดหมูแล้วก็ให้มันไปไกลๆ
มันแกล้งหมูอะ
แล้วก็ฆ่ามัน
เฮ้ย ภาพนี้มันอันตรายเกินแล้วไม่สามารถฉายได้ สามารถฉายลงทุนทูบได้ ใช่ไหม
โอ้ยโซน ได้เนื้อสุกพอดีเลย
อย่า
ไอ้สนใหญ่เด็กเหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวจะฆ่าเหี้ยสนให้ได้
อย่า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  ฆ่าแก่เลย เออ
ไปทุบมันทุบมันทุบมัน
ปังไอ้เหี้ยทุบกู
เออ เดี๋ยวนะได้เนื้อด้วยเอาไปเอาเนื้อไป
อะไรอะไรอะไร
แบ่งเนื้อกันแบ่งเนื้อกัน
มีคนแก่กี่อันนะ
หนึ่งเราให้มึงไปแล้ว เฮ้ยหมูแกะ
จากการ
ลมลมไฟลมไฟ เออเดดมอดินไหมเดดมอดินไป
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
ไหนแกะอยู่ไหนแกะอยู่ไหนแกะแกะอยู่ไหน
ฮะ แกะจัดการมาเลย
อืม
จัดการมาเลยเพื่อน
มึงจะตีหรือเปล่าเออตาย แกะตายแกะ
เฮ้ย
แกะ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 เอาเอาไปเอาเนื้อไปเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยสร้างบ้านบนนี้เลยปะ
ขน
เนี่ยไอ้น้ำสร้างบ้านบนนี้เลย
กูเสี่ยวแพ้เขา เข้าใจไหมกูเสี่ยวแพ้เขา
เออ มันดูมันดูไอ้นั้นตรงไหนอะเขาเรียกว่าอะไรอะพิกัดอะดูตรงไหนอะใครรู้ช่วยบอกเราทีนะ
อ๋อ ดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ย
ฮะ พิกัด
ดูตรงเนี้ย
เฮ้ยอย่า
<laughs> นี่นี่นี่ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้โซนไอ้เหี้ย
อย่านะอย่านะ อย่าฮะดูตรงไหนดูตรงไหน
มันมันดูไม่ได้วะไอ้เหี้ย
มันต้อง setting ตรงไหนอะ
เดี๋ยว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 
มันมีให้ setting ปะ
มันมันต้องให้เขียนคำสั่งเองอะทับพิกัดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะฮะ
เจอไม้เต็มเลยนะ
โอ้ยไม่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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะฮะ โมแจงเหรอ
เดี๋ยวแบ่งไม้ไปให้
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นภาษา no no เอ่อ โอ้ยไม่สวยเลยว่ะ
ยอดดอเต
มาเรามาแล้ว
วะละว
ใครอยากให้เราใครอยากให้เรา stream ใน TikTok ว่าเอ้ยเราเจอแกะว่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า
สองตัวสองตัว ไม่ทันแล้วจ้า ไม่ทันแล้ว
แล้วแต่ละกัน ระวังจะไม่มีอะไรกิน
ไม่เป็นไรตอนนี้เราต้องอยู่รอด ก่อนที่ไอ้พวก skeleton เฮ้ย
ปรับจริง ปรับ easy จริงมะเนี่ยมันไงหิวเร็วจังวะ
ปรับ easy เหรอ
เออ แม่งหิวอย่างเร็วเลยอะ แล้วปั๊บแป๊บแป๊บก็หิวแป๊บแป๊บก็หิวแล้ว
น้ำอยู่ไหน
อยู่นี่กำลังอยู่ตีนเขา กำลังพยายามขึ้นไปตีนบนบนเขาอยู่ เฮ้ยเจอ
ไม่เห็นชื่อว่ะ
เจอเนื้อสเต็ก สเต็กล้ำค่า
ทำไมมันเป็นมงกุฎอะน้ำ
เป็นงั้นแหละ อืม
เอาชีวิตรอดหนึ่งล้านหนึ่งร้อยล้านวัน ไอ้เหี้ยดูตั้งชื่อ เออ นี่เราเจอชื่อมาแล้ว มีคนแก่กี่อันละ
อุ้ยหมูแกะหมูแกะหมูแกะเต็มเลย
มีคนแก่กี่อันละ เฮ้ยเก็บวัวไว้บ้าง
ไม่เก็บอ่ะจะฆ่าทิ้งหมดเลย
วัวเก็บเอาไว้
ของแซ่บ
หมูเก็บเอาไว้หมูอ่ะ
ฮึเก็บไว้ทำไมอ่ะ
นี่นี่เอาไอ้ตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้
เก็บไว้ทำไมอ้าว
เอาไอ้ตัวนี้เต่าเอาไอ้ตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้
ได้กินอาหารสุกแล้ว ย่างเดียว
เอาอะเอาตัวนี้
ตัวไหนตัวไหนไม่เห็นมีเลย ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ควยกูเอาตัวข้างล่างก็ได้
นี่อ้าว
นี่ตัวข้างล่างน่ากิน
การทารุณกรรมสัตว์ในคลิปนี้ไม่ควรทำตามนะครับ ไม่ควรทำตามคนชายชาตรีที่เล่นอย่า โอ้ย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 
<laughs>
ไอ้ห่า
วิ่งมาหาไฟคุยแล้ว ตาย จุดไฟดักหน้า แล้วกูทิ้งแล้วก็
ปัง
เอ้ยเอ้ยวิ่งตามตูด
เคาะหัว
เข้าหัวแล้ว
เอ้ยตัวนี้ปล่อยมันไป
เข้าหัว
โอ้ยเอ้ย
แกะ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 ก็เดี๋ยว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 
ตัวนี้ ต้องการอีกต้องการอีกสองอันอะถึงจะทำเตียงได้สองอัน
อุ้ยอีกนิดเดียวเอง
แต่ท่าน
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยไอ้นี่แม่งไอ้นี่จุกเก่งว่ะ จัดการมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งนะมึงอะ
จัดการ เคาะหัว
ขอมันขอมันรีบขอมันรีบขอมัน
เคาะ เคาะเรียบร้อย
ขอ
โอ้ย เคาะ
อ่าได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเผาเลยเหี้ย
เตียงก็เถอะ
เอาไปเอาไป
สร้างเตียง
เอาไปเอาไป
เอามาเอามา
สร้างเองสร้างเอง
ไม้ไม้เออเออนั่นแหละนั่นแหละกว่าจะเอาไม้นอน นี่การทารุณกรรมสัตว์ทำให้ ตัวเอง ไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้นักเรียนเขาแค่ไม่ได้ทำการบ้านมา
เก็บเก็บอะไรไว้ตรงนี้หน่อยละกัน
ใครเข้าไม่มีไม่มี
โอเค
ซึ่งเราจะปักหลักอยู่ที่นี่เนาะ
เดี๋ยวจะย่างไก่ย่างแกะกินก่อน อาหารเช้าก็คือแกะ อีหนูวิ่งไปหาไฟหนู ว้าวโคตรอร่อย
เราก็ต้องเคลียร์ดินตรงนี้ก่อน ไอ้น้องเขียว
ไหนน้องเขียว น้องเขียวอยู่ไหน
น่ะน้องเขียวอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไประเบิดบ้าน
อุ้ยสองตัวซะด้วย
ไหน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 เดี๋ยวจุดน้องเขียวเดี๋ยวจุดน้องเขียวให้
อะจิ๊บจิ๊บ อะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ
จุดถอยถอยถอย
อ้าย
เออโอ้ยไม่เห็นเจ็บเลยไปละ
โอ้ย ไม่โดน
เจ็บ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 
ซึ่งที่ตรงนี้เราจะไม่กบนะเพราะเราจะไม่เอามันเป็นบ้าน มันดูไม่สวยแล้ว พื้นที่มันไม่สวยแล้ว เกมนี้มันก็ต้อง
ไอ้สนน่ะมันเป็นคนที่ไม่ชอบความสวยสะอาดมันชอบความสกปรก
แล้วก็เบิ่มเบิ่ม บ้านเบิ่มเบิ่มเนาะ หมายถึงบ้าน
บ้านบึมบึม คุลือคุลือ
เฮ้ย
เฮ้ยสน
เหล็กไอชานทานทาน
จนเรามาสร้างตัวนี้กันเถอะ
ทาน เดี๋ยวเอาโต๊ะครับวางไว้
เดี๋ยวดูนะ
เอ่อแล้วก็
กูจะวิ่งออกไปและโดนลงน้ำพอดี วิวปุ๊บอุ้ยมีใต้น้ำ มีถ้ำมีถ้ำ มีถ้ำมีถ้ำสน
เหรอ
ทำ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 
มามาเตรียมของกันเถอะ
ทำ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 
episode แรกจะสร้างบ้านเลยหรือเปล่า
ทำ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 
<laughs> เราไปดูกันเลย
ทำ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  อ่าทำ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 มีทาน วายวายแบกสนิมอ่า โอ้จะด้วย
เดี๋ยวเราทำการขุดหินก่อน
ตกน้ำยับยับโอ้ยเล็กเล็กเล็ก อี ว้าว เหล็กเยอะแยะเลยสนรีบมาซะ เฮ้ยอ่าฮ่า
ฉันกำลัง
เห็นแล้วตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยวางใส่ตัวเอง อู้ฐานเยอะแยะเลยสน
มีถ่าน เอ่อ ตอนนี้มีถ่านอยู่สี่ก้อน
รีบมาซะเพราะตอนนี้กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
งั้นก็รีบกลับมา
อ้าอ้าอ้าอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอ้า อ้าอ้า อ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยของหายหมดเลย
ถูกตายด้วยไฟตัวเอง
เรียบร้อยของหายหมดเลย มองหน้าหาเรื่องเหรอ <laughs> แกะมองหน้าหาเรื่องกูวะ เดี๋ยวบนเขาไม่มีต้นไม้ใช่ไหมเดี๋ยวไปขุดต้นไม้จากข้างล่างก็ได้
เออมีอะไรจะถามว่า จะถามคนดูว่าอยากให้เราเล่นแบบ เออ เล่นแบบของตกหรือของไม่ตก ครับ
ถ้าของไม่ตกเดี๋ยวใส่คำสั่งให้
ฮะ
ของไม่ตกเดี๋ยวใส่คำสั่งให้
เดี๋ยวต้องเก็บของกัน ไม่งั้นมันเสี่ยงอันตรายในตอนนี้ ไอ้ฉันมีเตาเผาว่ะ มีเตาเผาเพิ่งคราฟมา
แอ็กแอ็กว่ะแอ็กแอ็กมาสมาร์ทด็อกว่ะ ส่วนโค้ดแอ็กอะแอ็กแอ็กมาสด็อกเลย
แอคอะไรยังไม่ได้แอคเลย
แอ็ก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  ไอ้ส่วนที่แอ็ก
นี่อันนี้คือที่ปักหลักฐานของเรา อยากจะแคปภาพแต่ขี้เกียจอะ
ไอ้ส่วนโคตรขี้แอ็กอะแอ็กแอ็กที่ไหนแอ็กคุยเลยนักหนาไม่รู้ แอ็กจังเลย
นี่แคปไปหนึ่งรูป
แอ็กที่หายทำลงแคปแคปวู้แคปปุ๊บคุย ชิบหาย
เดี๋ยวทุกคนว่า
แคปดูคุณ
มันต้อง มันต้องมีเออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสวอต สักหน่อยแล้ว
สวอตคือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไม่เออ
เออไม่รู้เลยว่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงสวอต มันคืออย่างนี้แหละนะเอ้ย มาอะไรเยอะวะ มาอะไรเยอะแยะวะ
มันหาเรื่องเราไงสน ซัดแม่งอย่างเดียว
เอาเลยวะ
เอาตูดเลย เฮ้ย
เดี๋ยวทำการย้ายของแต่ก่อนที่จะย้ายของเราก็ต้อง จากลา
ที่ยังโล่งเลยอะสน
จากลาน้องแกะ ปั๊มอ่ะ เอาโอ้ยน้องยังไม่ทันพูดจากลาเลยว่ะ หายไปไหนวะเนี่ยโอ้โห
ยาตาเต
กำลังจะพูดจากลาเลยอยู่ดีน้องก็ตัวแดงๆหายไปแวบเลยอ่ะ
อืมไอ้สนทำ ทำน้องไปรูเลย
ไม่ได้ทำ ฮะ
นี่ไงสนที่ที่กูบอก
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหา
ลมลื่นมากไม่ได้หมายถึงตรงนั้นหมายถึงตรงนี้ มาตรงนี้สิตรงนี้ตุ๊ซี่นะ
กำลังไป อืมเตรียมของยังปล่อยไว้มันตรงนี้แหละ
เดี๋ยวนะอุ้ยภูเขาเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาหิมะกันได้
ไหนตรงไหนตรงไหนเนาะ
อู้สนหินเต็มเลย
ตรงไหนตรงไหน
ตามมาดิ ตรงจากตีนเขาตรงหิมะมา โอ้เจอนี่ด้วย อุ้ยผิดอัน
หรือว่าสักวันน่าจะจมหิมะตาย ตรงไหนน้ำ น้ำตรงนี้ป่ะ
ตรงมาตรงหิมะ เออไปเรื่อยๆนะตรงนั้นแหละเดี๋ยวหา
เฮ้ย
นั่นน่ะต้นต้นนั้นนั่นน่ะเดี๋ยวเจอ
นี่ทุกคนเรามาสร้างบ้าน
เดี๋ยวก็จะเจอแผ่นดินหินนะแล้วตามมาเนี่ยจะเจอ
ตรงไหนปะ
เต็มเลย
เดี๋ยวสร้างพื้นที่ปักหลักแถวนี้กัน
มานี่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 ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออที่กูต้องให้มึงมาทำอ่ะ เพราะกูขี้เกียจ
สร้างบ้านแถวนี้เหรอ
อืมแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละอืออืออือมันใกล้ใกล้หินดีดื้ออือ อุ้ย ถ่านโคตรเยอะสน
ขุดมาให้หมดเลย เดี๋ยวเราทำการเอ่อปักหลักอยู่แถวแถวเฮ้ยปักหลักอยู่ใต้ต้นไม้ดีกว่า
ขุดไม่หมด กูขุดไม่หมดว่ะ
อาจารย์เอ้ยยังไม่ทันเคาะเลยน้อง
เฮ้ยทำไมบ้านต้นไม้กันเถอะ
ฮะบ้านต้นไม้
อืม
ไม่ทำ ขี้เกียจเอาบ้านธรรมดาให้รอดกันเถอะ
ห่วย บ้านต้นไม้ทำง่ายจะตาย แค่เอาต้นไม้แล้วก็เอาไปไม้ไปวางวางวางแล้วก็จบแค่นั้นจบชินเจียมจวน
ฮะ
มีอะไร จบชินเจียมจวนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราทำการเก็บของกันดีกว่า
เยอะแยะจริงๆว่ะ
เราจะนอนอยู่ใต้ต้นไม้กัน
ไฟแช็กกูก็หาย ห่วยเฮ้อะ
หึ
ไฟแช็กในเกมตอนที่กูไปจุดเล่นอะเผามึงอะ เผาคนไข้มึงอะ อุ้ย ลวีน
น้องหน้าเคาะจริงเหรอฮะ
ลวีน นี่โตนอยู่นี่อยู่นี่มานี่อย่าอย่าอย่าเคาะอย่าเคาะอุ้ย
กำลังเคาะ แกะ
อุ้ย
ฮะ
เหล็ก
เห็นปะ
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนะ
ขุดให้หมดเลย เดี๋ยวนี้สร้างบ้าน เอ่อมีที่ปลูกต้นไม้อยู่ ปลูกไว้เยอะเลย
แล้วอย่าไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูซัดหน้าเลย
เฮ้ยมีก้อนเดียว เฮ้ย เฮ้ย Enderman
อย่าไปยุ่งกับมัน
ปัง ไม่รอด ปุ๊บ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 
เรียบร้อยมึงโดนแล้ว มึงโดนมาเล่นแน่นอน
<laughs>
นั่นเนี่ยมันวิ่งตามมึงแล้ว ตามไปติดๆเลย หายหาย หาย
หายตัวจะเหรอ
อ๋อนี่ล้าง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 
ตีมันตีมันตีมัน
ล้างล้างล้าง อุ้ย
ว้ายว้าย
ไอ้ อ่ะมันเล็งกูอีกแล้ว
จัดการมัน อยู่ไหนวะ ลืม save ก็ลืม
ไม่ใกล้กูสิมาใกล้กูสิ
ไอ้ไอ้น้ำจะมืดแล้วช่วยกูด้วย
มาสิมาใกล้ๆกูสิ ตุ๊ซี่ไอ้ตุ๊ซี่
จิบแจ๊กจิบแจ๊กจิบแจ๊ก
อุ้ยมาสิ มาสิมาใกล้ๆกูสิ
น้ำ ก่อน ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะ มันจะมืดแล้วนะ
มามาอื้อตาย ยังมันยังมัน
เร็ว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 
นี่อีปรสิต
อีปรสิต
ปรสิต อีอีตาย
รีบนอน
อี
ยังไม่มืดเนี่ยไกลเตียงนอนเกินอ่ะ
เออ อ่ะเมื่อยแขนเลย
ก็นอนแป๊บ creeper มาให้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าแปะมากหน้าแปะมาก แปะเดียวแปะเดียวเออเอาเอาเอาแปะเดียวแปะเดียว อีกที
แปะ แปะอุ้ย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 
อี ซอมบี้วิลเลเจอร์ เออ
แปะ แปะอ้าวไม่ได้เนื้อเลยวะ กะว่าจะกินซะหน่อย เดี๋ยวมีน้องเขียวไหมวะอยากจะเคาะหน้าวะ
อย่าอย่า
โอ้ย
นี่หมัดโอล่าเนี่ยหมัดโอล่าเชียวเนี่ย ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย นั่งดูคนบ้าไอ้สัส
เรามาดิ เรามาดิ เรามาดิ
อ่ะเรียบร้อยสมติดอยู่นั่นแล้ว
ว้าว
มึงเรียบร้อยแล้ว มึงโดนกูเล่นหยอแน่
ไอ้จินนี่มัน
แล้วกูไม่ปล่อยเลย
เจ็ดหยอกกู
อืม
นะโอระโอระโอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เออเจ็บเจ็บ วิ่งหนีก่อนวิ่งหนี มึงหนีตามกูไม่ทันหรอกแค่เนี้ย วิ่งเร็วด้วยประเด็นอะ
จับจับจับ
เก็บสาหร่ายใต้น้ำต่อแล้วกูว่าอืดชิว
พุทธัน พอละพอละ
เฮ้ยเจอถ้ำ
ว่า คลิปนี้น่าจะยี่สิบนาทีอัพ เดี๋ยวดูการขุดฐานเลยนะครับ
อุ้ยตายตายกูตายกูตาย เออ
ไป ไอ้น้ำ ไปเด็ดไปเด็ดไอไปเด็ดสาวฟีโนแดง
ไอ้สน
ไหนตายน้ำ
รีบตามเข้าไปแทงเสียบที่สาวฟีฟี
ทุกๆวัน อุ้ยไอ้น้ำเจอเหล็ก
ฟีฟีโดแดง
เจอเหล็กพอที่จะทำดาบเหล็กได้เลยนะ
อืมแล้วกูจะทำขวานเหล็กได้ด้วย
<laughs> พอแล้วไอ้น้ำกูจะกลับไปพื้นที่เดิม
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนฮะ มึงอยู่กูเห็นมึงแล้ว มึงเจอกูแน่
ไอ้สัตว์โปรยน้ำกูจะตาย
อ้า
ไอ้เหี้ยน้ำ สัตว์
อ่าทำไรอะทำไรอะทำไรอะ
กูเหล็กไอ้นั่น ไอ้เหี้ยเหมือนปนกู คุณจะมาคุณแร่
หนึ่งสองยี่
พอกัน
อุ้ยแกะสีเทา สำรวจด้วย
เราก็จะทำการ <coughs> ใช่
อืม
ทำการ
อืม อืม
แต่เดี๋ยวเรากลับบ้านเราอย่างก่อนที่มันจะมืด และก่อนที่เราจะตุยเย่
กูรีบกลับด่วนด่วน เร็ว
อยู่ไหน
มันมาแล้ว มันจะปอนเกิดแล้ว
เร็วเร็วจะเต้นหยอแล้วเร็ว นอนดีกว่า
อีนอนนอนนอน
รีบนอนนะก่อนที่มันจะยิงนัดเดียว
ยิงกูไม่โดนหรอก
เร็วรีบนอนดิ มาจักจ้าเลยนะ
ยิ้มนอนนอนถึงขั้นสุดแล้วก็นอน
โอ้ย เกือบไปแล้ว มา ตื่นเช้ามาก็มีอะไรให้เคาะเลยเว้ย
เคาะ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  เฮ้ย
เคาะ
เอ้าเหี้ยแย่งกูเว้ย เคาะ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 อุ้ยแย่งได้แล้วไปอย่างเดียว
เคาะอุ้ยเคาะไม่โดน
มึงจะเคาะใครอ่ะไอ้ซัดอีห่านี่กูรู้นะ เดี๋ยวปั๊ดทำเนื้อวากิวย่างแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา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 เออ เอาเอาเหล็กไปเอาเหล็กไปย่าง
ฮะ ใครอยากได้นะ
เฮ้ยเราหาคุณเมืองแถวๆนี้ดีกว่าป่ะ เฮ้ยไม่ไม่ต้องหรอกเรามีหินให้ขุดอันนี้ เจ็บแบบโอ้ยได้เนื้อวากิว ไอ้สัส
เนื้อวากิวกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวเหล็กเก็บไว้นี่นะสะสมกัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ เสียบ เสียบ
Ender Pearl
ไอ้พวกอย่าไปใช้เลยเก็บไว้ เนื้อหาย
เก็บไว้ตอนที่แบบ เก็บไว้ตอนเยอะๆเอ้แบบตอนจำเป็นอะ อันนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นหรอก
ตอนไปโลก
เราได้ทำการสร้างเตาเผาอีกอันนะครับเพื่อที่ อันด้านบนจะได้เผาแร่ด้วย เอาทองแดงมา เผายันแหละทองแดง
เผาทำไมคุยอะไรเหี้ยเผาเหล็กดีกว่าเยอะสองอันอะ
เออว่ะ เหล็กสองอันมีค่าเท่ากับ
เพชรสองบาท
อือหือ
อืมจิมมี่ไอ้หมาน้อยจงหลงรักข้า
ว่าไงจิมมี่อ้าจิมมี่เหรอ
นี่ไงไอ้จิมมี่นี่ชื่อจิมมี่เนี่ย
ไหนจิมมี่ ไหนจิมมี่
คิวชื่อจิมมี่
จิมมี่อยู่ไหน
เนี่ยชื่อจิมมี่อยู่นี่อยู่นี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 ่จิมมี่อยู่นี่
ไหนวะจิมมี่ โอ้นั่นจิมมี่ สวัสดีจิมมี่เดี๋ยวทำอะไรตรงนี้ล่ะ
อ๋อเป็นหมาฉันเองอ่ะ
<laughs> อุ้ยอย่าอย่ามาแกล้งจิมมี่ดิ
กูขี่มันแล้วมันหลงรักกูแล้ว
นานๆทีเราจะเจอจิมมี่นะเว้ย
จิมมี่ อย่ามาใกล้จิมมี่ <laughs> เห็นไหมกูถืออะไร
<laughs> จิมมี่อ่ะ
อย่านะอย่านะอย่านะกูพุ่งทีมึงตายเลยนะ เอาควยแล้วควยแล้ว
ไอสัตว์กูจะ ไอ้เหี้ย
อ่ะเก็บของ
จิมมี่
มึงไม่ไปกูจะเอาไม้มีดเสียบมึง ใช่ไหมไป
ไอ้นี่มันโหดร้ายจิมมี่วะ
งั้นกูไม่เอาละไปไปไป
มาแล้วก็ทำการขุดหินไปสักหกสิบแปดล้านอัน
ไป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  อ่าโอเครักกูแล้วเป็นไง
ร้อยพีเอ็กพัง โคนพีเอ็กพังเลย
คุยอะไรแกหัวคุยฮะ
เดี๋ยวทำการ เอ้ย แหลก ไม่เข้าใจ ไปทำการไป
ไอ้ยี่ผิดเอ้ยตีผิดอันตีผิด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
อย่านะ อย่านะ สะท้อน
ตีคนละฟังเอ้ยเจอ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 
สะท้อน damage เจออะไร
เออ เจอแล้วเจอแล้ว
วิเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านผ่านจิมมี่
จิมมี่ปล่อยมันไปคนเดียวเหอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยตายถ้ำด้วย
ว้าวแล้วบ้านกูอยู่ไหนวะเฮ้ย
หาล่าสุดหาบ้านไม่เจอเอ้ยเล็กเล็กเล็กข้างล่าง ขาประตูมา
นี่ใช่นี่ใช่จิมมี่หรือเปล่า
จิมมี่เจอตัวสีน้ำตาล
นี่ไม่ใช่จิมมี่
นั่นหมากู
ไม่มันไม่ใช่จิมมี่
มันไม่ใช่จิมมี่แต่มันคือจิมมี่ <laughs>
อันนี้ไม่ใช่จิมมี่ไหมอันนี้คือ
คือจิมมี่
<laughs> ไว้อันนี้นั่นคือ
จิมมี่
นั่นคือไอ้ลายไอ้นั่นคือไอ้ขาว
ใจหมี
เฮ้ยจิมมี่อยู่ไหนวะเอ้า
จิมมี่อยู่นี่
จิมมี่สีอะไร
สีดำเทาๆเอ้ยดำเอ้ยน้ำตาลน้ำตาลนี่ไงจิมมี่จิมมี่อยากโดนมีดแทงไหม นี่ไงนอนนอนนอนจินนี่
อ่า
เนี่ยนอนจิมมี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคิวคิว
ทำการครับเอ่อ
กูอยากได้หนังมึงว่ะ
ไอ้นี่มันทารุณกรรมจิมมี่ไหม
ไม่ได้ทารุณกรรมคลายๆสนด้วย
ต่อไปแล้วทำการขุดเป็นไอพีแอ็กแล้วก็ทำขวาน
ลงถ้ำ
ฉันฉันจะไปตัดไม้น่ะไหนไปคุณหินมาเองไปคุณหินมาเลย
ฉันตัดไม้อยู่
อ่ะงั้นก็ตัดไม้
ทำบ้าน
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
อ่าได
เอาไม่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 ตั้งใจไม่ใช่ไปดูในคลิปไม่ใช่ไปดูในคลิป
้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้จะขุดแต่มันเป็นตังค์เฉย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยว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  เวยทอง
ว้ายต้องเข้าเกมใหม่
จิมมี่เด้ง
เรียบร้อย แต่แล้ว
ไอจิมมี่กูเด้ง
จะเหลือเลย
กูเด้งมาไหนอย่า ว่าตีไม่ได้หรอกว่า
มันตีไม่ได้ ว้า
ตากะเต
หลุด
วาตาวาตาวือโกนีโตคือเสื้อนายลืมปิดการแจ้งเตือน
ฉันหลุดตัดไปตอนเข้าเกมอีกทีเลยละกัน มาแล้วมาแล้ว
ทีเดียวพอ
เอ้ย ว้าวมันใกล้จะมืดแล้ว เรารีบนอนกันดีกว่าไหมก่อนที่จิมมี่จะเป็นอันตราย
โอเคนอนนอน
ไอ้แกะนี่ มากินเลยตั้งหนา ฮะ
กินหญ้ากูเหรอกินหญ้ากูเหรอไง
เฮ้ย
อุ้ยหมูนี่ก็กินหญ้าอีกแล้ว
รอรอ
ว้า
จัดการมาเลย ไหนอันไหนมันกินหญ้าอีก
มึงไง
ไอ้นี่มันกินหญ้ามันกินหญ้าเอ้ย ไอ้ใช่ เกือบ
ไหนใส่เกียบ อยู่นี่สิกูก็เกือบไป
นอนดีกว่าวะนอนดีกว่าอย่า ไอ้สัส
อ่ะทำไมมึงไม่นอนไอ้สัส ใหญ่ K I L L
นี่คือสำคัญของน้องไก่ด้านหลัง
อ้าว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 
คำสั่งน้องไก่ด้านหลัง
ไหนไหนไหน
น่ะด้านหลังอะ
นั่นคือคำสั่งของม้าตัวสีขาวข้างหลัง
อุ้ย
เออ มันนี่เลยเนี่ย มันล่อดาบเลยอะ เห็นไหมอยู่ข้างหลังมึงอะ
เห็นไหนวะ
เลิกเล่นเลิกเล่นไอ้สัสเดี๋ยวกูตาย
อ่ะไปไปสร้างบ้านเถอะ อี พี นี้เราน่าจะไม่ได้บ้านแล้วมั้งนะ
เล่นจนไม่ได้บ้านเลย
เฮ้ยขุดไอ้ต้นไม้นี้ออกเลยวะ เอาออกเลย
ขุดเลยขุดเลยขุดเลย
รอเลย
กินปะชาตินึงอะขุดเสร็จอะ ไม่ขุดยากยาก อยากเลย
<coughs> เราได้มามาสามสามอัน ไม่รู้ว่ามันจะเหลือไหม
ไม่เหลือ ใช้หมด ไหนบัวส้นตีนนะถ้าทำ
เออไม่เหลือละ
ถ้าถ้าทำกูไม่ได้ปลานะกูจะต้มบัวเฮียนี่กิน ถ้ากูไม่ได้สมุดเวทนะกูจะต้มมึง
มาจิมมี่ ในเวลาที่เราต้องจากกัน
อย่างไม่อย่าอย่าจะไปยุ่งกับมันจิมมี่ ถ้ายุ่งกับจิมมี่กูเตะมึงออกเซิร์ฟ
<coughs>
จะไม่ลูกรักเดี๋ยวกูได้ได้อ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะไปซีมัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเอ้ย
บุยบุยเดี๋ยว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 
นะฮะอะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่เซลฟี่กันเถอะ
มา มาเซลฟี่
อี
มาเซลฟี่ มาเซลฟี่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นท่ากันเต้นท่ากัน
มามา <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แคป ไปละ